ในช่วงโควิด -19 แบบนี้นะคะ เกษตรกรที่ต้องการที่จะนำสินค้าจำหน่ายก็ไม่มีพื้นที่ในการวางสินค้าจำหน่ายนะคะ
ค่ะ
ทางจังหวัดนครราชสีมานะคะ ก็ได้ อนุญาตนะคะให้ทางหน้าที่ว่าการอำเภอเนี่ยให้เกษตรกรนำสินค้าไปจำหน่ายนะคะ โดยที่อำเภอโนนแดงก็เปิดตลาดนัดสีเขียวให้กับเกษตรกรแล้วค่ะ บรรยากาศตลาดนัดสินค้าเกษตรบริเวณหน้าที่ว่าการอำเภอโนนแดงจังหวัดนครราชสีมานะคะ เป็นไปอย่างคึกคักภายหลังจากที่นายวิเชียรจันทรโณทัยผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา ได้สั่งการให้ทุกอำเภอเปิดพื้นที่บริเวณหน้าที่ว่าการอำเภอ ให้เกษตรกรนำสินค้าทางเกษตรมาจำหน่าย ช่วยระบายสินค้าทางการเกษตรในช่วงการระบาดของไวรัสโควิด -19 โดยมีเกษตรกรนำพืชผักผลไม้ อาหารพื้นบ้านและอาหารสำเร็จรูป เข้ามาจำหน่ายให้กับประชาชนในราคาถูกค่ะ
นายสุชาติ ดือเระนายอำเภอโนนแดงจังหวัดนครราชสีมาเปิดเผยว่าตามนโยบายของผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาในการช่วยเหลือเกษตรกรในการระบายผลผลิตทางการเกษตรจึงจัดให้มีตลาดนัดสีเขียวขึ้นบริเวณถนนด้านหน้าที่ว่าการอำเภอโนนแดงซึ่งได้รับการตอบรับที่ดีจากประชาชนในพื้นที่ซึ่งถึงแม้เปิดตลาดนัดให้ประชาชนออกมาจับจ่ายซื้อสินค้าก็ต้องเพิ่มความเข้มงวดในการคัดกรองบุคคลมีจุดตรวจวัดอุณหภูมิจากสาธารณสุขพร้อมจัดเจ้าหน้าที่อสม.ในการดูแลรักษาระยะห่างระหว่างบุคคลตามหลัก Social Distancing นอกจากนี้จากการสอบถามหนึ่งในแม่ค้าทราบว่าปกติจะขายปลาอยู่ที่ตลาดนัดแต่ตลาดที่ขายประจำถูกปิดเนื่องจากสถานการณ์ไวรัสโควิด -19 ทำให้ขายปลาไม่ได้จึงได้นำปลาที่เหลือมาทำปลาร้าเมื่อทราบข่าวว่าทางอำเภอโนนแดงได้จัดให้มีตลาดนัดสินค้าเกษตรและอาหารพื้นบ้านจึงได้ขอเข้ามาขายปรากฏว่าได้รับการตอบรับจากลูกค้าเป็นอย่างดีซึ่งการจัดตลาดนัดเช่นนี้ถือเป็นเรื่องที่ดีเพราะจะได้มีที่ระบายผลผลิตทางการเกษตรและเพื่อให้ประชาชนมีรายได้เลี้ยงชีพในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19
สนับสนุนโดย ยาสีฟันพระจันทร์ยิ้ม